ขอเทิดทูนบูชาครูบาอาจารย์ไว้เหนือเศียร และขอกล่าวสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์เพื่อสร้างบุญกันต่อๆไปครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับช่องพุทธานุภาพที่มากมายด้วยบทสวดมนต์นะครับ การจะสวดคาถาให้มีพุทธคุณสูงส่ง ต้องมีศีล มีคุณธรรม มีปัญญาและสมาธิ จึงจะทำให้บทสวดมนต์นั้นๆ มีพุทธคุณอันสูงส่งอย่างยิ่งยวดนั่นเองครับ และในวันนี้ช่องพุทธานุภาพจะขอนำเสนอ บทสวดพระคาถา ที่มีทั้งพลังมหาอำนาจ มีเดชตบะดีนักแหล่ ถึงแม้จะมีคดีความต่อกัน ให้ภาวนาพระคาถานี้ไว้เถิด คู่ความเห็นหน้าเราแล้ว มันกล่าวความมิออกเลย เกิดความเกรงกลัวเรานักแหล่ อาจารย์ท่านว่าให้เสกแป้งเสกน้ำมัน ทาตัวเราไปทั่ว หรือจะเสกหมากกินก็ได้ คนทั้งหลายเห็นหน้าเรา จะเกรงกลัวเรานัก จะสูงสักแค่ไหน ก็มิกล้ากับเรา หากท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้สำรวมจิตจนอยู่ในสมาธิ เป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว โปรดว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม นะมะพยัคฆะ พุทธโกนาคมนะ เทยวา เทยวา ปะเรยวา ปะเลยยวา ภูมิภวา ภาชเน เพชนา มุขัง ปะวรังคยา อาทายะ โอมนะพยัคฆา พุทธโกนาคมนะ เทยวา เทยวา ปะเรยวา ปะเลยยวา ภูมิภวา ภาชเน เพชนา มุขัง ปะวรังคยา อาทายะ โอมนะมะพยัคฆา พุทธโกนาคมนะ เทยะวา เทยะวา ปะเรยะวา ปะเลยะวา ภูมิภวา ภาชเน เพชนา มุขัง ปะวรังขยา อาทายะ ด้วยพุทธคุณแห่งพระคาถานี้ จงมาบังเกิดซึ่งอำนาจตบะเดชบารมี ใครเห็นก็เกรงกลัว ใช้ปกครองลูกน้อง ใช้ข่มขวัญศัตรูให้ประสบซึ่งความสำเร็จและชัยชนะทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ